ปกติ ผมจะพบปะกับพี่น้องอสมเป็นประจำอยู่แล้วแต่ในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับเนื่องในโอกาสวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติผมขอส่งความปรารถนาดีและความขอบคุณมายังพี่น้องอสมทุกท่านอสมมีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนมากเพียงใดนโยบายสามหมอนี้กลายเป็นนโยบายหลักที่ติดปากคนสาธารณสุขและเป็นที่คุ้นเคยกันในชุมชนว่าหมอคนที่หนึ่งของประชาชนก็คืออสมนักรบชุดเทาของกระทรวงสาธารณสุขอสมคือจุดเริ่มต้นการเดินทางสู่การรับบริการในระบบสาธารณสุขของประเทศที่เรามีเป้าหมายให้ไร้รอยต่อไม่ว่าจะต้องส่งต่อกันไปกี่โรงพยาบาลกี่หมอการที่เรามีอสมคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆก็เกิดความอบอุ่นใจและแน่นอนเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทางสาธารณสุขอสมคือที่พึ่งของประชาชนเป็นกำลังหลักในการควบคุมสถานการณ์ลดความสูญเสียจนประสบความสำเร็จในระดับที่ได้รับการยกย่องจากนานาชาติกล่าวได้ว่าคนไทยโชคดีที่เรามีอสมครับและเพื่อรักษาความโชคดีนี้ไว้เราจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพและสวัสดิการของอสมกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอให้ค่าป่วยการสำหรับพี่น้องอสมเพิ่มเป็นคนละ สองพัน บาทต่อเดือนในคำของบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นไปเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและตอบแทนน้ำใจของทุกท่าน กับจิตอาสาที่ท่านได้มอบให้กับสังคม เรายังมีโครงการคัดกรองสุขภาพอีกเก้าด้านเพื่อให้มั่นใจว่าท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พี่น้องประชาชนในการดูแลสุขภาพของตนเองอีกด้วย ผมขอฝากให้ทุกท่านจงอย่าหยุดที่จะพัฒนาศักยภาพและอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการให้บริการประชาชนให้มีความทันสมัยอยู่เสมอปีนี้ปีแห่งสุขภาพผู้สูงวัยของไทยประเทศของเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วครับเราจะต้องช่วยกันดูแลปู่ย่าตายายของพวกเราให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผมขอกราบอาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ประสบความสุขความเจริญ มีร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส เป็นกำลังสำคัญ ให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยของเราให้ยั่งยืนแข็งแรงต่อไป